สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้พบผมนะครับซันนี่จาก RDD Car Center ครับลูกค้า วันนี้ผมพามาดูรถยนต์หมดสัญญาเช่าเข้าใหม่นะครับ เป็นเจ้าตัว Toyota ครับ Innova นะครับ 2.5 ตัว G นะครับลูกค้า ปี 2019 นะครับ ผมยังไม่ได้ดูรถนะครับ วันนี้เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยลูกค้า แต่ดูจากภายนอกแล้วน่าจะสวยครับ รถสวยดูสีก็รู้ครับ นะครับห้องเครื่องดูนะโอเค นะครับ ฝาเดิม เพจเป็นไง เพจโอเคครับ เพจสวยครับ คานหน้าก็เดิมครับลูกค้า ข้างหน้าสวยครับ นะครับ ไปดูกันต่อครับ รถยนต์เพิ่งเข้ามานะครับ ลูกค้ายังไม่ได้ยังผมก็เลยยังไม่ได้ดูเลย แต่รู้ราคาแล้วล่ะครับคันนี้ประตูเดิมนะครับ นี่ก็กระดูกงู ยังสวยนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบครับ ประตู โอเคครับ นะครับนี่ข้างหลังนะครับ 2.8G นะครับ ไม่ได้ 2.5 นะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับลูกค้า ขออภัยด้วยนะครับ ดูข้างหลังกันหน่อยนะครับ ฝาท้าย ยังเป็นฝาเดิมนะครับ ลูกค้าน็อตยังอยู่ครบนะครับ ฝาเดิมนะครับ ยังสวยเลยลูกค้าคันนี้ หน้าหลังโอเคแล้วล่ะ ประตูซ้ายด้านนู้นก็โอเคแล้วผมดูแล้วเมื่อกี้ ดูภายในกันหน่อยนะครับนี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับลูกค้า เลขไมล์นะครับ 85,296 กิโลเมตรครับลูกค้า ยอโต้นะครับ เป็นเบาะผ้านะครับลูกค้า โอเคเลยครับลูกค้า นะฮะ รถสวยครับลูกค้า คือจริงๆนะลูกค้าถ้าลูกค้าดูรถเป็นน่ะลูกค้าดูมานานๆนะครับลูกค้าเห็นภายนอกเนี่ยลูกค้าก็จะเห็นแล้วว่ารถมันสวย สีมันจะไม่แปลกๆนะครับลูกค้าสีมันจะดูแบบว่าโอ้โหถ้ารถสวยนี่ยังมองยังไงก็สวยนะครับลูกค้า ราคา Innova นะครับคันนี้นะฮะเราเปิดจำหน่ายอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับ กับเจ้าตัว Toyota Innova 2.8G ปี 2018เอ้ยปี 2019 ครับพอดี นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ Innova นะครับ หรือกำลังรออยู่นะครับ ก็ทัก ID Line มาได้นะครับ ลูกค้าหรือว่าโทรสอบถามผมได้โดยตรงเลยนะครับ ลูกค้า อยากรู้รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์การซื้อเงินสดเก็บ VAT ไหมอะไรเงี้ยลองทักมาคุยกันได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม นะครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ลูกค้าสวัสดีครับ